ปลาช่อนแช่น้ำปลาโอ้ย ต้องค่อยๆใส่ใช่ไหม เฮ้ย ไอ สวัสดีครับผมสุศรีนะครับวันนี้จะทำเมนูปลาช่อนทอดน้ำปลาพอดีเมื่อวานนี้ได้ปลามา ปลาช่อนมาประมาณสัก สามตัวประมาณโลนึงได้ก็เลยอยากกินปลาช่อนทอดน้ำปลาก็เลยมา ทำดูนะครับก็ ในระหว่างที่เอาปลามาเนี่ยปลาเราก็แช่ทำเรียบร้อยเนาะแช่เย็นเมือกมันเยอะแล้วก็วิธีก็คือใส่เกลือแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วพอดีปลาน่ะชิ้นมันค่อนข้างจะใหญ่นะก็หั่น ให้เหลือชิ้นพอดีนะฮะที่ทอดได้ง่ายๆไม่ต้องทอดนานหรือจะผ่าเป็นตัวก็ยาวๆก็ได้เหมือนปลากระพงก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ก็เนี่ยชิ้นประมาณขนาดนี้แหละไม่ต้องใหญ่มากนี่อันเนี้ย ก็ปลาก็ควรจะต้องสดๆนะครับส่วนไฟก็ไฟกลางๆไม่ต้อง ร้อนมากนะครับ ในระหว่าง เอ่อก่อนที่จะทอดเนี่ยไม่ให้ปลาติดกระทะเนี่ยก็ ใส่เกลือหน่อยคลุกๆเกลือหน่อย เพื่อจะได้ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ครับพอดีพอทอดระหว่างทอด เราก็ใส่ปลาให้พอดีนะฮะให้น้ำมันมันท่วมแล้วก็พยายามจัดให้เป็นระเบียบแล้วก็อย่าไปกลับ บ่อยนะฮะก็คือกลับแค่สองครั้งพอคือวางปุ๊บแล้วก็รอให้ปลามันเริ่มแบบ เริ่มจะพอดีแล้วก็กลับอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่น้ำจิ้ม ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำร้อนใส่
น้ำร้อนค่ะ ใส่ผงนัวหน่อยผงชูรสหน่อย
ผงนัวนิดนึง
ไม่ต้องเยอะ
หลังจากน้ำจิ้มพร้อมแล้วปลาแล้วก็สุกพอดีนะฮะนี่ก็กลับไปรอบที่สองไปแล้วอันนี้ก็พร้อมทานได้เลยนะครับ กินกับข้าวร้อนๆแล้วก็ราดน้ำปลาที่เราทำไว้นะครับมันจะกลมกล่อม พอดีนะครับพอดีกันเลยนะฮะวันนี้ผมก็เอ่อมีพวกพี่ๆนะครับพี่ๆที่ทำงานนะครับวันนี้ก็ทำข้าวเที่ยงกินกันเนาะ ก็มาทำกับข้าวกินกันแล้วก็ผมก็ทำไม่เคยเป็นหรอกพี่ๆเขาก็สอน นะครับในเรื่องการทำน้ำจิ้มเอ่ยการทอดปลาเอ่ยการล้างปลาเอ่ยประเด็นก็คือพี่ๆก็สอนก็หมดเลยแต่ผมก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็หัดทำไปเพื่อที่จะเอาของที่ฟาร์มเราเนาะสุศรีฟาร์มของเราเนะมีอะไรก็จะมาทำกับข้าวกินอะไรกินกันนะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะไปตลาดเจอปลาเจออะไรก็มาทำกินกันได้แล้วก็ ประหยัดด้วย ปลาช่อนโลนึงก็ไม่กี่บาทเนาะแล้วก็ทำกินได้ตั้งเยอะโอ้โหผมใช้ไปตั้งข้าวไปตั้งสามชาม
ใช่
อร่อยค่ะ มันกลมกล่อมอะค่ะคุณสุรศักดิ์ปลาคุณนะคะ
เต็มๆ นี่
สุดยอดมากเลยอวยอีกอวยอีกผมชอบอวยผมอีก
จ้ะใช่ค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ปลาสุรศรีนะคะ
นี่เดี๋ยว ที่การกินก็
นำนำเข้านำเข้า
นี่
ค่ะ ใส่เครื่องเคียงด้วยนะคะ
น้ำปลา ก็หยอดใส่ไป
อ๋อนี่กินกับข้าวนะคะ
เกลือข้าว
อืมอันนี้คือเมี่ยง
แล้วข้าว
อันนี้คือข้าวนะคะ มันไม่คู่
โอเค
แล้วก็
กับใครนะ
วันนี้ผมก็หม่ำได้เต็มที่นะครับวันนี้
ถั่วค่ะถั่วอืม
โอเคขอบคุณ
ตักใส่
อื้อหือเหมือนสดนะ
ปลาสดๆมันอร่อย
มากนะครับ ก็เดี๋ยวมีเมนูอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมก็จะมา
อืมกรอบๆหอม อืม
ทยอยลงมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย